สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสินค้าที่ร้านของรักจังนะคะ เยี่ยมชมประมาณหนึ่งนะคะ มาดูการทำงานดีกว่าไม่ใช่เยี่ยมชมนะคะ พอดีค่ะเมื่อวานเนาะเป็นวันอาทิตย์ ลูกค้าก็จะเข้าร้านเยอะแยะหันซ้ายหันขวาก็คือจัดขายไม่ทันเมื่อวานเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมาก อันนี้ก็โชคดี happy ที่มีลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าของรักจังมากมาย เพราะอะไรรักจังลดราคาอู้ไม่เห็นป้ายเนาะรักจังลด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าต้องการปิดกิจการค่ะทุกคนค่ะจะไม่ขายแล้วเนาะแต่ก็เสียดายค่ะเสียดายเหมือนกันแต่ก็คือไม่ขายแล้วค่ะ <laughs> ดังนั้นสินค้าของรักจัง ลดราคาจนทำให้ลูกค้านะคะกว่าซื้อไม่ต่ำกว่าคนละสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวแปดตัวแล้วแต่ว่าเขาจะซื้อเยอะแค่ไหนเพราะว่ากางเกงผู้หญิงขายดีมากค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะสต็อกสินค้าของรักจังก็จะเป็นเชลฟ์แบบนี้เนาะเรียงไซส์ไว้เรียบร้อยถ้าไม่เรียงไซส์หาใช้ยากมากค่ะทุกคนเพราะว่าคนนั้นจะเอาไซส์นี้คนนี้จะเอาไซส์นั้นถ้าไม่จัดระเบียบเรียบร้อยไซส์เอาไว้นะคะจะหายากมากดังนั้นวันนี้เป็นวันที่รักจังว่างไม่มีลูกค้าเบาบางมากนะคะก็พอขายได้แต่ก็สบายสบายรักจังก็เลยจะมาจัดสต็อกสินค้าของรักจังให้เป็นระเบียบค่ะทุกคนค่ะจะเรียงไซส์ทำใหม่เนาะเพราะว่ามีลูกค้ามาช่วย <laughs> จับย้ายไซส์ไปมา ตรงนี้จะเป็น shelf สินค้าของรักจังเป็นของผู้หญิงล้วนๆนะคะมุมนี้เป็นมุมผู้หญิงเป็นมุมที่ขายดีแล้วกางเกงก็มีสีสันมากมายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เสียงของรักจังอาจจะแป่งๆไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นหวัดน้ำมูกไหลค่ะทุกคนอยู่ที่นี่แพ้อากาศแพ้ฝุ่นควันรถยนต์ได้ยินเสียงรถยนต์ไหมคะร้านของรักจังอยู่ตรงทางรถผ่านค่ะรถก็จะผ่านไปผ่านมาถ้ารถผ่านไปเฉยๆก็ได้กลิ่นควันท่อไอเสียเหม็นพอสมควรแต่ถ้ารถจอดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> เต็มๆเลยค่ะแล้วไม่ได้ใส่แมสมาประมาทอีกแล้วค่ะทุกคนประมาทไม่ได้ใส่แมสมาประมาณสามวันสุดท้าย แพ้อากาศจริงๆค่ะ <laughs> เป็นแล้วค่ะน้ำมูกไหลตลอดตอนนี้สั่งขี้มูกเช็ดขี้มูกจนแสบจมูกไปแล้วดังนั้นขออนุญาตพาเพื่อนๆชมอ่าแล้วจังจะจัดสินค้าให้เข้าระเบียบตรงนี้จะเป็นขาเก้าส่วนของผู้หญิงนะคะเรียงไซส์ไว้เรียบร้อยแล้วนี่เรียงไปแล้วสองล็อกนะคะ ก็ยังเหลืออีกที่กระจุดกระจายกระจัดกระจุยนะคะเรียงให้เป็นระเบียบนะคะรอ ต้อนรับลูกค้าที่จะมา ซื้อสินค้าของรักจังนะคะของผู้หญิงยังพอมีไซส์ขายนะคะแต่ทุกคนเชื่อไหมกางเกงผู้ชายขายดีเหมือนกันเอวสามสอง สามสี่หมดแล้วหมดเกือบทุกแบบเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะเหลือไซส์สามสิบกระโดดไปสามหก สามแปดแล้วก็สี่สิบเลย ที่ร้านรักจังอะค่ะจะเน้นขายเกือบครบทุกไซส์ให้ลูกค้าเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ ใครมาถามหาไซส์นั้นไซส์นี้ก็อดที่จะต้องเติมของไม่ได้ แบกรับภาระไซส์สี ไซส์สี <laughs> ไซส์แล้วก็สีเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน ทุกแบบทุกรุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ขนาดเซลล์ไปรักจังขายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สิบหก แล้วขายมา งานมันเหลืออีกกี่วันน่ะ ถึงวันที่ สิบหก ไม่ใช่สิวันนี้ถึงวันที่ สิบหก เนาะ งานเหลืออีก สิบสี่ วันค่ะทุกคน ขายมา ยี่สิบ ยี่สิบหก วันแล้ว เพราะว่าทั้งงานมี สี่สิบ วันค่ะทุกคน ดังนั้นสินค้าขนาดพร่องไปบ้าง หมดไปบ้าง ก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะค่ะทุกคน สต็อกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กว่าจะโละหมดก็คงต้องงานหน้าคงต้องขายอีกงานแล้วนะคะทุกคน แต่ก็จะเหลือไซส์ไม่เยอะแล้ว ตอนนี้สาย <laughs> สายขายเท่าที่ไซส์มีค่ะทุกคน อ่า พูดคุยเมาส์มอยไปก็จัดของไปนะคะ คลิปยาวแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้รักจังด้วยดีเสมอมาค่ะ นี่คือกางเกงเอว เอ่อของผู้หญิงที่เป็นขาเก้าส่วนค่ะทุกคน เอ็น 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 ให้ทุกคนชมใกล้ๆ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ มีหลายสีค่ะ ลดครึ่งหนึ่งนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ ที่รักจังขายตอนนี้เหลือ สามร้อย ค่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่โปรโมท